สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ และนี่ก็คือรายการ Books and Bites ที่จะชวนทุกคนไป read eat enjoy ไปกับการกินแล้วก็เมาท์มอยหนังสือค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะ เธอผู้เป็นดุจดั่งดวงดาว แล้วก็เมนูที่เราเลือกที่จะมากินพร้อมกับเมาท์มอยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ lemon cake ค่ะ แต่ว่า lemon cake หรือเค้กเลมอนที่วันนี้เราจะกินกันไปด้วยเนี่ย รอบนี้เราไม่ได้ซื้อมานะคะ เดี๋ยวก็จะทำไปด้วยกันเลยในคลิปนี้ ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงเค้กเลมอนตัวนี้ ไม่รู้ว่าตัวนี้ไหมแหละเนาะแต่ว่าก็มีการพูดถึงเค้กเลมอนน่ะตอนที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาจีบกันใหม่ๆ ก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องราวของความรัก แล้วก็มีเรื่องแบบบริบททางสังคมประเด็นสังคมอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่หลักๆเส้นเรื่องก็คือมันเป็นชีวิตของคนสองคนที่ก็คือพระเอกกับนางเอกแหละมีความสัมพันธ์กันแบบคู่รัก เขาก็เจอกันตั้งแต่ช่วงเด็กๆนะ setting จะเป็นแบบในญี่ปุ่น เขาเจอกันที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งในญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็จะดำเนินไปตามการเติบโตของคนทั้งคู่ เราก็จะได้เห็นสังคมญี่ปุ่นทั้งแบบที่เป็นชุมชนเล็กๆในเกาะไปถึงสังคมเมืองระดับประเทศชาติของญี่ปุ่นด้วย แล้วก็การที่เรา มีตัวละครหลักสองคนที่เขามีความสัมพันธ์แบบคู่รักเนาะ เราก็จะได้เห็นช่วงที่เขาแบบตั้งแต่เริ่มคบกันจนกระทั่งแบบเติบโตไปด้วยกันแยกย้ายกันไปเติบโต ก็ได้เห็นการมองคุณค่าในการใช้ชีวิตของแต่ละคน รวมไปถึงความรู้สึกหรือว่ามุมมองต่อคุณค่าของตัวเอง เมื่อแต่ละคนเติบโตขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเพราะว่ามันก็เป็น เคสที่ดีเป็นแบบตัวอย่างที่ดีให้เราได้เรียนรู้ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบ มีแฟนหรือว่ามีคนรักที่คบกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ยังคงคบกันจนเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงนะ บอกก่อนเลยว่า เล่มนี้นะคะ ดราม่าเลย ก็คือมันเป็นแบบ นิยายชีวิต ที่อาจจะไม่ใช่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบอะแต่เป็นการพูดถึงชีวิตจริงๆของคนสองคนเนาะที่เราก็จะได้เห็นการพัฒนาการของคนทั้งคู่ ตั้งแต่ตอนที่แบบยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นช่วงแล้วก็ช่วงที่เริ่มมีความฝันทำตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเล่มนี้บอกเลยว่าเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลเยอะมาก ซึ่งรางวัลหนึ่งที่เขาได้เนี่ยค่ะ ก็คือรางวัลชนะเลิศที่ร้านหนังสือทั่วญี่ปุ่นเนี่ยโหวตให้เป็นหนังสือที่ดีที่สุด หรือว่าเป็น Japan Booksellers Award ปี 2023 ด้วย ซึ่งเมนูที่เราจะมากินกันในวันนี้นะคะ ก็คือ lemon cake ตัว lemon cake เนี่ยขึ้นชื่อว่าเค้กมันก็จะต้องมีความหวานอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นเลมอนมันก็จะมีความอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วเราก็จะขูดตัวผิวเลมอนเนี่ยลงไปด้วยเพื่อให้แบบมันมีอโรมาของความหอมของเลมอน spice spice นิดนึงกินแล้วแบบมันจะได้สดชื่น ตอนนี้เราก็ผสมตัวเนื้อเค้กแล้วก็ได้เนื้อ batter ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำใส่2 loaf แบบนี้ น่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการอบ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบกันเลยค่ะ ซึ่งระหว่างที่เรารอเค้กอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเมาเมามอยมอยเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ต่อ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเส้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของสองคนเนาะพระเอกนางเอกเป็นหลัก มันก็จะมีจุดเชื่อมโยงของสองคนนี้ตอนที่เขาแบบได้มาปะกันได้จะมาแบบมาคบกันอะไรเงี้ยมันมี connection หนึ่งที่พลอยคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาสองคนน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกกันได้ ซึ่งจุดนั้นน่ะก็คือแม่ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะ เป็นแม่ในแบบเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ ความสมบูรณ์แบบของการเป็นแม่ แต่คือเราอะรู้สึกได้นะว่าทางพระเอกแล้วก็นางเอกอะค่ะเขาก็รักแม่ของเขาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ความเป็นแม่ที่ไม่ได้ take บทบาทที่มันแบบสมบูรณ์มากของความเป็นแม่เนี่ยมันเลยทำให้ทั้งคู่อะต้องเจอกับ อุปสรรคในการใช้ชีวิตแบบชีวิตไม่ได้เรียบง่ายมากนักคืออย่างพระเอกเนี่ยเขา ก็มีแม่ที่อยากจะนิยามว่ายังไงดี คือเขาไม่ได้มีฟังก์ชัน แม่ ที่ถูกบรรยายลงไปในหนังสือที่มีให้กับพระเอกอะค่ะในช่วงที่แบบพระเอกโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วอะไรเงี้ยในช่วงเด็กอะไม่รู้ว่าแบบมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าช่วงที่เขาบรรยายในหนังสือหลักๆอะมันไม่ค่อยเห็นจุดนั้นก็คือจริงๆแล้วแม่พระเอกอะค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่แบบคลั่งรักกับแฟนที่อาจจะไม่ใช่พ่อของพระเอกเขาก็จะเจอ ความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็มีความรักใช่ไหมแล้วก็ ไม่สมหวังแล้วก็เจอความสัมพันธ์ใหม่มีความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างคลั่งรักและโฟกัสกับความสัมพันธ์ในฐานะคู่รัก ของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในหนังสืออะที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกชายเงี้ยค่ะมันเลย ไม่ค่อยเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy มากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพระเอกเองเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องมีบทบาทความรับผิดชอบในการที่จะต้องดูแล แม่มากกว่าที่เราจะเห็นการที่พระเอกได้รับการดูแลจากแม่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นจุดเรื่องเป็นปมเรื่องแม่สำหรับพระเอกเนาะส่วนของนางเอกเนี่ย คือว่า หนังสือเนี่ยเขาบรรยายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวของนางเอกตรงที่ว่า พ่อกับแม่เนี่ย กำลังจะแยกทางกัน จริงๆคือเลิกกันแล้วในพฤตินัยแต่ว่าแม่อาจจะยังแบบไม่สามารถที่จะ move on ได้แล้วก็ในทางกฎหมายก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยในทางใจแม่ก็คือแบบ ยังบ่ไหวก็เลยกลายเป็นแม่ที่ค่อนข้างแบบแหลกสลายนิดนึงคือเหมือนกับยังยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ว่า จำเป็นจะต้องแยกทางกันกับพ่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางเอกก็คือว่าพอแม่ค่อนข้างที่จะแบบมีอารมณ์ที่ไม่มั่นคงแล้วก็แบบเหมือนกับจิตใจบอบช้ำยังแหลกสลายอยู่นางเอกก็เลยต้องกลายเป็นเดอะแบกไปโดยปริยายสำหรับครอบครัวต้องเข้ามาแบกรับผิดชอบปัญหาของผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ที่ไม่สามารถไปต่อกันได้ก็ค่อนข้างมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของนางเอกซึ่งนางเอกอ่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความฝันที่ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรแต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบเดินทางตามความฝันอย่างที่ใจตัวเองต้องการได้เพราะจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ในการแบกรับภาระต่างๆที่แบบแม่อาจจะไม่สามารถ handle ได้ในตอนนั้นเขาก็เลยต้องแบบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กทั่วๆไปแล้วก็ต้องใช้เวลา สำหรับ การใช้ชีวิตเป็นเด็กอะ มาเพื่อรับผิดชอบหน้าที่ในครอบครัวที่มันค่อนข้างโตกว่าอายุ สิ่งที่เขาอยากจะทำมันก็เลยไม่ได้ทำใน timing ที่อยากจะทำแต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็มี Hero's Journey ของตัวเองนะ มันก็ไม่ได้แบบมืดมนหนทางขนาดนั้นนะคะ เราก็ยังได้ยิ้มยังได้เห็นในเส้นทางชีวิตของนางเอก กว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะมันก็คงต้องแบบผ่านอุปสรรคอะไรค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย เราเองอ่ะพออ่านเล่มเนี้ยแล้วแบบได้เห็นชีวิตของนางเอกอ่ะเรารู้สึกแบบเฮ้ยโคตร respect คนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้มากๆเลยนะ คือทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีความฝันอะไร ตัวเองต้องการอะไร แต่ไม่สามารถที่จะ เลือกใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการได้ คือไอ้คำว่า ชีวิตมันก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนักเนี่ย มันแบบไม่เกินจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเห็นอกเห็นใจแล้วก็ respect มากๆสำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่ทำให้แบบทั้งคู่อ่ะเขารู้สึก connect กันมันเหมือนแบบมีปมอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยจนเขาก็เริ่มได้มาคบกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปต่างคนต่างเติบโต แล้วก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในบทบาทต่างๆ จริงๆ นอกเหนือจากเรื่องราวที่เป็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย รอบๆบริบทต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นประเด็นต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะคะ ทั้งในฝั่งของแบบชุมชนที่เป็นเกาะเล็กๆที่พระเอกนางเอกเนี่ยได้เจอกันตอนเด็กๆเนาะตอนวัยรุ่นแหละที่เขาแบบได้อยู่ด้วยกันได้คบกันในช่วงแรกอะไรเงี้ยไปจนถึงแบบเอ้ย บริบททางสังคมของระดับประเทศของญี่ปุ่น สังคมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยว่ามันมีการ ตอบรับกับเรื่องต่างๆยังไงบ้าง ก็ถ้าใครแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแนวนี้น่าจะใช่เนาะความดราม่าของชีวิต เรื่องประเด็นสังคม เรื่องแบบประเด็นการ โวกต่างๆที่น่าจะต้องเกิดขึ้นในสังคมนะคะ ก็สามารถไปแบบตามหาอ่านเล่มนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเราขอไปดูเค้กก่อนที่อบไว้คิดว่าน่าจะใกล้ได้เวลาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เค้กเลมอนของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็ cool down สักพักหนึ่งแล้ว รอบนี้เราอบใส่พิมพ์เค้กแบบสี่เหลี่ยมเป็น loaf cake นะคะ หน้าตาประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาทำ icing glaze นะคะ เป็น lemon glaze เนาะเพื่อที่จะราดเป็นท็อปปิ้งอีกทีนึง แล้วก็จะแบบตกแต่งอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ซึ่งณตอนนี้เราก็จะมีน้ำตาล icing นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมกับน้ำเลมอนนะคะนี้เราบีบมาจากลูกเลมอนสดนะคะ ก็ เราจะผสม ลงไป เอาน้ำตาลไอซิ่งอ่ะใส่ลงไปในน้ำเลมอน แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนให้มัน เข้ากันจนมี texture ที่ สามารถที่จะราดได้ <laughs> เท่าที่ดูแล้วคือว่าน้ำตาลน้อยไปยังไงก็ไม่หนืดเนาะ อ่ะ ก็คงจะต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปนะจ๊ะ อันนี้เราก็เติมน้ำตาลไอซิ่งไปเรื่อยๆ ลงไปจนกว่าที่แบบเราจะรู้สึกว่ามันหนืดเพียงพอเนาะ จริงๆ lemon cake สูตรเนี้ยค่ะ ก็เป็นสูตรที่สตูดิโอเราก็ ทำ R&D มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังไม่เคยทำขายเนาะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ คิดว่ามันค่อนข้างเนียนดีเข้ากันแล้ว แล้วเราก็จะมาราด on top ลงบนสิ่งนี้นะคะ ฉันว่าฉันว่างดีกว่าไหม น่าอีสมากค่ะ อุ้ยน่าอีสมากค่ะ และเราก็จะต้องมีการ ประดับประดาด้วยสิ่งนี้ก็คือเลมอนนะจ๊ะ แล้วก็คือยังไง อินดี้มากว่า เม็ดเลมอนนั้น ก็ยังอยู่ เฮ้ย สวยไม่ยอก เจนเจนได้แล้ว เรียบร้อย สวยงามแล้วก็น่ากินมาก เราก็จะมาชิม แต่ว่าก่อนอื่น ขอชิม icing glaze เปล่าๆกัน เหมือนขนม เฮ้ย มีความเหมือนขนมแบบว่า อะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนขนม อ่ะ โอเค เราจะมาชิม ตัวเนื้อเค้กนะคะ เนื้อดูแบบว่ากำลังดีนะ ไม่ดูแบบว่า แห้งเกินหรือว่ามอยส์เกินนะคะ อ่ะ จิ้ม lemon glaze ไปเพิ่มอีกสักหน่อย คือพอมันใส่เลมอนลงไปในน้ำตาลอ่ะ มันก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่หวานเกิน มันมีความแบบมีเปรี้ยวมาตัดอะไรเงี้ย หอมมาก หอมกลิ่นแบบหอมกลิ่นเลมอนแต่ว่าการที่เราขูดผิวเลมอนลงไปอ่ะมันทำให้แบบกลิ่นมันชัดนะแต่ว่ามันไม่ขมนะคะ ก็คือคำเดียวก็คือต้องไม่พอแน่นอนตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ butter cake นะแต่ว่ามันจะแบบไม่ได้ฉ่ำมาก ร่วนนิดหน่อยนะคะคือปกติ butter cake อ่ะมันจะมีความแบบเนื้อแน่นๆใช่ไหมหนึบๆใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยในสูตรของเราอ่ะเนื่องจากว่าเราใส่โยเกิร์ตเข้าไปด้วยมันก็จะไม่ได้แบบมีความเป็น butter cake ที่เนื้อแน่นแบบนั้นนะคะมันก็จะ มี texture ของเนื้อเค้กที่ไม่ได้หนึบขนาดนั้น ฟินนะ คือถ้าเกิดว่าแบบ เมนูนี้อ่ะ ถ้าใครเหนื่อยๆอ่ะแล้วแบบ อยากได้ของหวานอ่ะ อยากได้ของหวานมาเยียวยาจิตใจอ่ะ ฉันว่าอันเนี้ยก็คือแบบเหมาะสม นี่ถ้าสมมติว่า กินคู่กับชานะชาร้อนๆแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหมาะ คิดว่าเป็นเมนูที่ควรจะทำขายเนาะ อร่อยอ่ะแล้วตัวราดคืออร่อยมาก อร่อยมาก มาก คือจริงๆเนี่ยตัว lemon cake อะอย่างที่บอกว่าในหนังสืออะเขาพูดถึงในช่วงแรกๆที่แบบพระเอกกับนางเอกเขาจีบกันใช่ไหมคะเขาอะไปกิน lemon cake เนี่ยตอนช่วงที่พ่อกับแม่ของนางเอกเนี่ยเขาก็เริ่มมีปัญหากันแล้วจริงๆอะ พ่อนางเอกอะเขามีคนรักคนใหม่ ซึ่งก็คือมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของนางเอกอะไรเนาะก็มีวันหนึ่งที่แบบนางเอกก็พาพระเอกไปที่บ้านเพื่อเจอพ่อ แต่ว่าก็ดันเจอแม่เลี้ยงด้วยแล้วแม่เลี้ยงก็เลยทำเค้กเลมอนให้ทั้งคู่กินจริงๆอ่ะ แฟนใหม่ของคุณพ่อเนี่ยถ้าถามพลอยนะ คือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่พลอยชอบที่สุดในเรื่องเลยอ่ะ เขาค่อนข้างมีความแบบชัดเจนว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรแล้วมีความอิสระ independent จากกรอบและบรรทัดฐานของสังคมมากๆคือเขาอะ เป็นประเภทแบบ ไม่สน แล้วก็ไม่แคร์ สิ่งที่คนอื่นจะซุบซิบนินทาหรือว่าจะพูดถึงเขายังไงหรือบรรทัดฐานของสังคมวางไว้แบบไหนเขาแค่รู้ตัวเองว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตรู้ว่าคุณค่าในการใช้ชีวิตของเขาคืออะไรแล้วก็ใช้ชีวิตตามนั้นคือเราอะไม่ได้รู้สึกจะ encourage เรื่องของการมาเป็นแบบมือที่3หรือว่าจะไปแบบ สังคมที่ผู้ชายจะสามารถมีบ้านเล็กบ้านน้อยได้นะ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเท่ในมุมนั้น แต่มันเป็นความเท่ในมุมการงาน ในมุมอาชีพ ในมุมการใช้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่แบบเขารู้เขาชอบอะไร แล้วเขาก็ทำสิ่งนั้น แล้วเขาก็ยังมีแบบความคิดหลายๆอย่างที่แบบแชร์ให้ทางพระเอกแล้วก็นางเอกสำหรับในการใช้ชีวิตอะ มันเป็นความคิดที่ค่อนข้าง มีความหมายแล้วก็มีคุณค่ามากๆต่อแบบเด็กทั้งสองคนในเรื่องนะ ก็อาจจะขอขยับน้องเลมอนที่ตกแต่งไว้สักครู่นี้ไปข้างๆขยับไปสักนิดหนึ่งคือจริงๆอ่ะการวางเนื้อเลมอนอ่ะมันไม่ใช่แค่สวยนะคะทุกคนแต่ว่าน้ำที่มันยังอยู่ในตัวเนื้อ มันก็จะออกมาผสมกับตัวเค้กแล้วก็ตัว lemon glaze ข้างบนอ่ะหน่อยๆเราว่ามันก็ช่วยทำให้ได้อรรถรสในการกินพอสมควร หนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกว่า เขาได้รางวัลค่อนข้างเยอะ แล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่า เราไม่แปลกใจกับรางวัลที่เขาได้เลย คือหนังสืออ่ะมันไม่ใช่หนังสือที่แบบ อ่านแล้วจะมาฮีลใจเราอ่ะ สำหรับตัวพลอยนะ ไม่ใช่หนังสือที่อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันแบบ มันได้เห็นทั้งความเจ็บปวดความลำบาก ความไม่ได้สำเร็จความล้มเหลวอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้มีแค่เรื่องพวกนั้นน่ะ มันก็มีแบบปนกันไปทั้งแบบทั้งสุขทั้งทุกข์อะไรเงี้ยพลอยเลยรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ ค่อนข้างเป็นชีวิตที่เรียลมากๆสำหรับเราคือ แน่นอนว่าตอนที่อ่านเนาะด้วยความที่เราก็เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟอยู่แล้วอะก็ อ่านไปก็ ร้องไห้ไปเยอะอะ เสียน้ำตาไปเยอะอยู่ แต่อยากบอกว่า อ่านจบได้แบบ ไม่นานอะ พลอยคิดว่าถ้าพลอยจะไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ 2-3 วันเราก็อ่านจบหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วคือแบบถึงแม้เรื่องมันจะดราม่าความรักว่ะความรักมันจะไม่ได้แบบเป็นความรักที่สวยงามที่สุดหรือเป็นความรักที่ perfect ที่สุดไม่ได้เป็นความรักที่แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบอะแต่เราก็รู้สึกว่า มันก็ เป็นชีวิตที่สวยงามมันก็ยังเป็นความรักในแบบที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นความเป็นจริงแล้วก็ สวยงาม แล้วทางพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้อย่างแบบดีที่สุดแล้ว ก็เหมือน เค้กเลมอนเนี่ยแหละค่ะมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเนาะแต่ว่ามันก็กลมกล่อมดีอ่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะคะเธอผู้เป็นดุจดั่งดวงดาวที่เราอยากจะเอามาเล่าในวันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันไม่ใช่แค่เส้นเรื่องของความรักไม่ใช่แค่เส้นเรื่องของความสัมพันธ์มันยังมีเรื่องราวของชีวิตของตัวละครหลักทั้งสองคนแล้วก็ยังมีเรื่องราวชีวิตของคนที่อยู่รอบๆตัวเขารวมไปถึงประเด็นต่างๆทั้งในเลเวลของชุมชนแล้วก็สังคมที่ใหญ่ขึ้นมาจนถึงระดับประเทศถ้าใครชอบแนวแบบ อ่านหนังสือแบบดราม่าชีวิตแล้วก็ ชอบประเด็นที่มันแบบพูดถึงบริบททางสังคมอะไรเงี้ย พลอยคิดว่าเล่มเนี้ยอ่านแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน คือเรื่องราวทั้งหมดที่พูดเนี่ยมันอาจจะแบบ ดู หม่นๆเนาะบางเรื่องอาจจะดูแบบหนักๆอะไรเงี้ยแต่พออ่านจบแล้วว่าสำหรับพลอยนะพลอยรู้สึกว่าถึงแม้มันจะไม่ฮีลใจอะไรอะแต่ว่ามันอิ่มใจโอ้แล้วมันก็ มันเป็นความรู้สึกแบบอิ่มๆอะคือมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์พร้อมแต่เราก็รู้สึกว่าเราชื่นชมไปกับ ความสวยงามของชีวิตที่มันต้องมีทั้งความเจ็บปวดมีทั้งความสุขความเศร้าปนๆกันไปของตัวละครหลักทั้งสองคนนะซึ่งเราก็รู้สึกถึงการตั้งใจใช้ชีวิตของตัวละครทั้งสองคนได้อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็คิดว่า ถ้าเอาตัวเราไปอยู่ในจุดของตัวละครเราก็รู้สึกว่า เป็นเราเราก็คงรู้สึกคอมพลีทแล้วแหละสำหรับชีวิตนี้อะไรเงี้ย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นเพื่อนทุกคนนะกินข้าวไปด้วยกันแล้วก็ฟังเรื่องราวมอยๆของหนังสือไปด้วยกันนะคะใครที่กินข้าวไปด้วยแล้วดูคลิปนี้ไปด้วยแล้วรู้สึกว่าหิวเค้กเลมอนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้เพลินๆกับมื้ออาหารของตัวเองได้นะส่วนวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ Read, Eat, Enjoy!